สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนจมน้ำนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ คนจมน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่พบได้บ่อยนะครับ ในประเทศไทยเองก็มีคนที่เสียชีวิตจากการจมน้ำทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีข้อมูลมาให้ดู เพราะนั้นเนี่ยเราควรจะรู้ว่า เอ๊ะ เวลาเรื่องของจมน้ำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ด้วยนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเออมันป้องกันอย่างไรมีอะไรน่ารู้นะครับ วันนี้ผมก็เอาข้อมูลตรงนี้มาจากวารสารทางการแพทย์นะครับของดอกเตอร์อลันนะครับ เขาก็เป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานกับทางด้านเรื่องของ ภัยพิบัติพวกนี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องของคนจมน้ำเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ มาดูข้อมูลคนจมน้ำก่อนนะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยทางข้อมูลของคนจมน้ำที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิตถึง ห้าพันสี่ร้อยสิบเก้า คนนะครับในสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่จมน้ำเนี่ยเกิดจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งพบมากที่สุดก็คือเด็กอายุ หนึ่งถึงสี่ ขวบนะครับ เด็กอายุ หนึ่งถึงสี่ ขวบเนี่ยจมน้ำเยอะมากนะครับ แล้วก็บางรายที่รอดมาได้เนี่ยก็พบว่าอาจจะมีอาการทางสมองนะครับ เช่นสมองขาดออกซิเจนไปใช่ไหมครับ ทำให้แขนขาอาจจะขยับไม่ได้นะครับ เป็นอัมพาต อัมพฤกษ์หรือต้องติดเตียงไป พวกนี้ก็คือเป็นผลแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นนะครับ คือส่วนหนึ่งก็เสียชีวิต ส่วนหนึ่งก็รอดชีวิต แต่ว่าก็อาจจะมีผลแทรกซ้อนจากการที่ ระบบประสาทเนี่ยเสียหายไปนะครับข้อมูลของประเทศไทยเนี่ยก็มีรวบรวม สิบ ปีย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่ปี สองห้าห้าสี่ ถึง สองห้าหกสาม นะครับ แล้วก็มีข้อมูลของปี สองห้าหกสี่ ด้วยนะครับ โดยสรุปเนี่ย นี่เป็นข้อมูลของเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับ เขาเฉลี่ยมาแล้วเนี่ยวันหนึ่งเด็กไทยเนี่ยจะเสียชีวิตจากการจมน้ำวันละสองคนเลยนะครับ ถ้าเราฟังแล้วก็ถือว่าเยอะนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีเสียชีวิตทุกวันเลยวันละสองคนแต่มันอาจจะไม่ได้ลงข่าวเท่านั้นเองนะครับ ตอนที่ผมเป็นแพทย์ฝึกหัดจบใหม่ๆเนี่ยก็เจอเด็กจมน้ำเหมือนกันนะครับ ก็คือไปเล่นน้ำแล้วไปเจออีกทีหนึ่งก็คือ อ่า พบว่าจมน้ำนะครับ แล้วก็หัวใจหยุดเต้นมาโรงพยาบาลเลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งจากข้อมูลเนี่ย อ่า คนที่เสียชีวิตวัยเนี้ย ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นใช่ไหมครับ ศูนย์ถึงสี่ ปีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองนะครับ ตลอดทุกปีเลยนะครับ แล้วเวลาที่เสียชีวิตสังเกตไหมครับ เดือนที่เขามาเนี่ยช่วงเสียชีวิตที่เจอบ่อยคือมีนาเมษาพฤษภา ซึ่งมันเป็นช่วงหน้าร้อนใช่ไหมครับ เราก็อาจจะอยากไปทะเลไปเล่นน้ำนะครับ ไปคลองหรือไปเล่นแม่น้ำธรรมชาติอะไรพวกนี้ แล้วบางทีไม่ทันระวังนะครับ ซึ่งวันที่เสียชีวิตก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ซึ่ง ซึ่งก็เป็นวันหยุดหลังเลิกเรียนใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นข้อมูลของประเทศไทยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ วันหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นเราหลับไปตื่นมาเนี่ยก็คือมีคนเด็กเสียชีวิตว่าสองคนจากจมน้ำนะครับ ซึ่งความเสี่ยงจมน้ำพอเรามาดูข้อมูลเนี่ยเราพบว่ามันสัมพันธ์กับอายุและก็เพศนะครับ ผู้ชายเนี่ยจะเสี่ยงจมน้ำมากกว่าผู้หญิงนะครับสองเท่า อาจจะด้วยว่าอ่าอ่าชอบอะไรที่มันท้าทายลุยเนาะไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อายุน้อย หนึ่งถึงสี่ ขวบเนี่ยจะจมน้ำมากกว่าคนอายุ สิบถึงสิบสี่ ขวบประมาณ หก เท่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเด็กอายุประมาณ หนึ่งถึงสี่ ขวบเนี่ยต้องระวัง เราอาจจะเคยได้ฟังข่าวที่ว่าพาลูกไปพูลวิลล่าแล้วมาเจออีกทีก็คือจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยเพราะเพราะเด็กวัยนี้จะอ่าจะซนใช่ไหมครับ แล้วก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นัก แล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมันอันตรายนะครับ มันก็เลยอาจจะจมน้ำไปแล้วก็ไม่มีใครสังเกตเห็นนะครับ ซึ่งสถานที่ที่จมน้ำเนี่ยเขาก็ไปดูข้อมูลมานะครับ ก็พบว่า ถ้าเด็กทารกเลยนะ ใครที่มีเด็กเล็กๆเด็กทารกเนี่ยมักจะจมน้ำก็คือในอ่างอาบน้ำที่บ้านเนี่ยแหละครับ จมลงไปนะครับ อ่างอาบน้ำอาจจะแบบสะดุดอุบัติเหตุลื่นหรืออะไรก็ตาม แล้วมีน้ำอยู่ในอ่างอาบน้ำอยู่ แล้วก็แล้วก็จมน้ำไปนะครับ แต่ถ้าเด็กอายุต่ำกว่า หนึ่งถึงสี่ ปีเนี่ย อ่า ก็ต่ำกว่า สิบสี่ ปีนะครับ ต่ำกว่า สิบสี่ ปี มักจะเกิดที่สระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ซึ่งวัยรุ่นและผู้ใหญ่ถ้ามาดูเนี่ย ส่วนใหญ่วัยรุ่นและผู้ใหญ่เนี่ยมักจะจมน้ำในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ หรือแหล่งน้ำตามธรรมชาติ เช่นอาจจะไปน้ำตก ไปทะเลอย่างเงี้ยนะครับ หรือไปเที่ยวบึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งพวกนี้ไปว่ายน้ำแล้วก็จมน้ำนะครับ อันนี้คือสาเหตุของผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นนะครับ ซึ่ง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางน้ำนะครับ เช่นอาจจะไปแข่งว่ายน้ำกัน หรือว่าไปตกปลาแล้วพลาดอะไรก็ตาม พวกนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่ที่สัมพันธ์ทางน้ำนะครับ ทำให้จมน้ำได้ การป้องกันจมน้ำเนี่ยหลักๆเลยนะครับ ให้ท่อง อ่าของของต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีคำว่า attention proximity and continuity ก็คือหมายถึงต้องใส่ใจ คือถ้ามีเด็กเนี่ยต้องใส่ใจนะครับ ใกล้ชิดแล้วก็ดูแลต่อเนื่องด้วย เพราะบางครั้งเนี่ยเราพบว่าเด็กที่จมน้ำเนี่ยอาจจะเกิดตอนที่ผู้ดูแลเนี่ยไปอาบน้ำ คุยโทรศัพท์ หรือไปหรือไปนอนหลับไปไปงีบหลับนะครับ แล้วตื่นมาก็คือเด็กจมน้ำไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเออต้องมีความใส่ใจนะ มีความใกล้ชิด แล้วก็ควรจะดูแลต่อเนื่องด้วย โดยเฉพาะเด็กที่ยังดูแลตัวเองไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะพี่เลี้ยงเด็กหรือคนดูแลเด็กเนี่ยควรจะต้องมีตลอดเวลานะครับ เพื่อเพื่อช่วยป้องกันตรงนี้นะครับ อย่าให้คลาดสายตาเลยนะครับ รวมทั้งเขาก็บอกว่าอ่าในในเรื่องของการที่จมน้ำเนี่ยเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะแบบเออจะต้องเดินทางข้ามแม่น้ำใช่ไหมครับ ก็ควรจะมีอ่าทางทางรัฐเองเนี่ยก็ควรจะมีสร้างสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ ที่มันดูอันตรายอย่างเงี้ยสร้างสะพานที่แข็งแรงให้คนเดินข้าม หรือแม้กระทั่งเรื่องของการประปาเนี่ยถ้าเกิดการประปาที่ดีทั่วถึงเนี่ยคนมีน้ำน้ำดื่มน้ำกินอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ต้องไปหาตักน้ำในตามธรรมชาติมาใช้ใช่ไหมครับ เพราะบางคนเนี่ยไปหาแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วก็เผลอตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตก็มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็นลักษณะของโครงสร้างทางทางสังคมที่นั่นนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีสระว่ายน้ำในบ้านนะครับ เขาก็มีการแนะนำให้สร้างรั้วรอบเนี่ยขอบชิดเลยทั้งสี่ด้านนะครับ ห้ามเว้นว่างอันใดหนึ่งเลยเป็นกฎหมายนะครับ ซึ่งที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาเขามีกฎหมายนะครับ แล้วเขาก็พบว่าการทำแบบนี้ลดเด็กจมน้ำได้ถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านใครมีสระว่ายน้ำเนี่ยให้ระวังเลยนะครับ หรือบางคนไปพูลวิลล่าแล้วพาเด็กอายุ หนึ่งถึงสี่ ขวบไปเนี่ย เป็น เป็นสาย เป็นช่วงอายุที่จมน้ำมากๆเลย ต้อง ต้องระวังอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็นอกนี้เนี่ยก็คือการสอนการว่ายน้ำให้เด็กนะครับ ของประเทศไทยเองก็มีโครงการนะครับที่ ที่เราไปสอนว่ายน้ำนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยรู้จักน้ำ รู้จักวิธีเอาตัวรอด ถ้าเกิดจมน้ำทำอย่างไรนะครับ แล้วก็พวกแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆ ถ้าเราจะไปท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะ อ่า ระวังการกินแอลกอฮอล์นะครับ การกินแอลกอฮอล์ทำให้ความรู้สึกตัวเนี่ยมัน มันลดลงใช่ไหมครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดการจมน้ำได้ง่ายขึ้น รวมทั้งถ้าสถานที่เที่ยวเนี่ยมี lifeguard คอยดูแลเนี่ย lifeguard เขาก็จะคอยแนะนำเรานะครับ รวมทั้งอาจจะต้องถามเจ้าหน้าที่แถวนั้นด้วยว่าช่วงนี้เป็นฤดูน้ำหลากไหม อาจจะมีน้ำป่ามาหรือเปล่านะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดแบบ เจอแบบนั้นเนี่ยบางทีเราก็อาจจะจมน้ำได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอันนึงก็คืออุปกรณ์ชูชีพนะครับ ซึ่งเราก็มีขายทั่วไปเลยตามอินเทอร์เน็ตก็มีขายนะครับ เป็นสำหรับให้สำหรับเด็กเล็กๆใส่นะครับ อย่างเช่นไปสระว่ายน้ำเนี่ยก็ใส่อุปกรณ์ชูชีพไว้ก็เขาจะได้ว่ายน้ำแล้วก็ไม่จมน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเวลาเราจะไปเดินทางเช่นไปเที่ยวเกาะอย่างเงี้ย เวลาขึ้นเรือเนี่ยเราก็ควรจะมีอุปกรณ์ชูชีพเสมอนะครับ เพราะอุบัติเหตุบางทีเนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ คราวนี้การช่วยเหลือคนจมน้ำเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าสมมุติเราเราเจอเหตุการณ์ต่อหน้าเลยนะครับ คนเขาจมน้ำอยู่แต่เขายังมีสติอยู่นะครับ คนที่จมน้ำมีสติอยู่เนี่ยให้เราโยนอุปกรณ์นะครับ ช่วยเหลือเขาไปอาจจะเป็นเชือกเป็นอุปกรณ์ชูชีพอะไรก็ได้โยนให้เขาไปนะครับ หรือถ้าเกิดสมมติอ่าเรามีเรืออยู่แถวนั้นก็ใช้เรือเนี่ยออกไปรับเขานะครับ ใช้ยานพาหนะช่วยนะครับ ถ้าเกิดจะไปช่วยโดยตรงเนี่ยต้องแน่ใจก่อนนะครับ ว่าเราว่ายน้ำแข็งว่ายน้ำเป็น ถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ไปเกิดขึ้นก็คือจะเสียชีวิตไปด้วยกันนะครับ หรือว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมเช่นมันน่ากลัวมาก เช่นพายุเข้าหรือว่าน้ำป่ากำลังไหลหลากเนี่ยเราคงว่ายสู้แรงไม่ได้ อันนั้นนะไม่ปลอดภัยสำหรับเราในการจะไปช่วยโดยตรงนะครับ ต้องแล้วก่อนจะไปช่วยเนี่ยเราควรจะมีอุปกรณ์ลอยน้ำไปด้วยนะครับ เราควรจะใส่ชูชีพให้พร้อมก่อนไม่ใช่ลุยกระโดดไปตัวเปล่าเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะช่วยไม่สำเร็จนะครับ การปฐมพยาบาลคนจมน้ำเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดเจอคนจมน้ำเราสมมติเราช่วยมาได้แล้วนะ ก็ควรรีบพาไปที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ให้นอนบนพื้นแข็งพื้นราบนะครับ แล้วก็สำรวจการรู้ตัวดูชีพจรดูการหายใจนะครับ ถ้าเกิดเขารู้ตัวดีมีชีพจรหายใจได้ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีชีพจรอันนี้เราก็ต้องช่วยกดหน้าอกใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับในในไซต์อ่าในในในคลิปถัดๆไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาหายใจไม่ดีเนี่ยเราอาจจะช่วยในการช่วยหายใจเขาแล้วก็จัดท่าให้ตะแคงหน้าหันไปข้างระหว่างที่เขาสำลักน้ำออกมาอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าไม่หายใจนะครับ หรือไม่มีชีพจรเนี่ย เราควรจะต้องขอความช่วยเหลือทันทีนะครับ แล้วก็เริ่มทำการช่วยกู้ชีพเขานะครับ หรือที่เรียกว่า ซี พี อาร์ นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะพูดในคลิปถัดไปนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ